Mindset ข้อที่3ค่ะ Life is imagination ชีวิตคือ
จินตนาการ
ชาร์ตนี้อีกครั้งหนึ่ง
ไอน์สไตน์นะคะโหรักไอน์สไตน์มากเลยรู้สึกสนิทสนมรู้สึกเหมือนเป็นคุณปู่เป็น
ก่อน ชีวิตคือจินตนาการ
ไอน์สไตน์บอกว่าชีวิตคือจินตนาการทุกอย่างเกิดขึ้นสองครั้ง จินตนาการคือทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นการเห็นภาพล่วงหน้าของสิ่งที่กำลังจะถูกดึงดูดเข้ามาในชีวิตการที่คุณไปเที่ยวได้แปลว่าที่ผ่านมาคุณจัดการไว้แล้วถูกปะคุณจินตนาการไว้แล้วคุณจัดการไว้แล้วมันก็เลยส่งผลให้คุณได้ไปเที่ยวได้ในวันนี้ถูกไหม การไปเที่ยวในวันนี้คือผลลัพธ์มาจากสิ่งที่คุณจินตนาการไว้ดังนั้น ชีวิตของคุณ มันเป็นแบบไหน อย่างไรก็ตามในวันนี้มันก็คือผลลัพธ์ จากที่คุณจินตนาการไว้ตั้งแต่เมื่อวานนี้ จิตมีสองจิตแต่ระดับ
สองจิต
Dream Team
ใช่นะจิตสำนึกและจิตใต้สำนึกระดับ Dream Team
Dream Team จิตมีสามจิตจ้า
สามจิตค่ะ
จิต
จิตที่สามนี่คือสนามจิตค่ะสนามจิตเนี่ย เวลาที่คุณส่งกระแสอะไรออกไปนี่แหละมันส่งออกไป สื่อสารกับจักรวาลค่ะ จักรวาลก็อ๋อจะเอาอย่างนี้ใช่ไหมก็จัดให้คุณอ่ะ นะคะเพราะตอนนี้คุณต้องระวังตัวเองว่าคุณกำลังส่งพลังงานอะไรออกไปที่สนามจิตถ้าคุณรู้ตัวตรงนี้ทำหน้าที่ดึงดูดสิ่งต่างๆที่คุณต้องการจาก vibration แรงสั่นสะเทือนที่คุณส่งออกไป
มี vibration บางอย่างอยู่แล้วคุณก็ส่งไปใช่ไหม
ส่งออกไป
สนามจิตเขาก็จะดึงดูดไอ้ที่คุณต้องการอ่ะดึงดูดไอ้ที่คุณ vibration ไปอ่ะส่งมากลับแบบนี้ คุณส่งอะไรไปได้กลับมาแบบ
ก็ได้อย่างนั้นเมื่อคุณออกแบบชีวิตใหม่แล้วความลับข้อนี้คือคุณต้องปล่อยวางความคาดหวังค่ะแล้วก็ไว้ใจจิตใต้สำนึกกับสนามจิต